ต่อไปนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่คุณปรีชาพึ่งแสง ได้ก๊อปปี้ ภาพเหตุการณ์ที่ หลวงพ่อพระราชพรหมยานได้เยือนประเทศอังกฤษ และก็ท่านอาจารย์สุเมโธให้การต้อนรับเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2527 วิดีโอชุดนี้ก็ได้นำไปถวายท่านอาจารย์สุเมโธที่ประเทศอังกฤษด้วยในคราวนั้น
ขณะนี้คณะทั้งหมดได้เดินมาถึงวัดป่าแล้วนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณชั่วโมง 20 นาที ท่านสุเมโธนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่า วิเวกได้เดินทางมารับหลวงพ่อในขณะที่หลวงพ่อลง จากรถ
ในสมัยนั้นท่านอาจารย์สุเมโธยังไม่ได้ไปสร้างวัดอมรวดี ท่านได้สร้างวัดป่าจิตวิเวกที่นี่หลวงพ่อก็ได้มาเยือนพร้อมด้วยคณะศิษย์ ลูกหลานหลวงพ่อหลายคนที่ร่วมเดินทางมาด้วย
ขณะนี้ ท่านสุเมโธได้นิมนต์หลวงพ่อมานั่งในห้อง ซึ่งมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายในด้วย
เวลานั้นก็มีคนไทยที่อยู่ในประเทศอังกฤษ อย่างคุณวันธนาก็จำได้ว่าได้มาต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเหมือนกัน
อ่านที่ ใกล้ลอนดอน แต่ ส่วนมากนี่มันอยู่ในเมืองในสี แต่ ก็เรื่องการชื่อที่มา ไม่ได้เคยรู้จัก มากเท่าไหร่ ก็เรื่องวัดนี้ ชื่อเป็น ปอนด์เป็น แสน 120,000 ปอนด์
รวมทั้งที่ด้วยใช่ไหม แล้วที่เปล่าๆที่ซื้อเขาคิดเป็นที่เป็นไร่หรือคิดเป็นพื้นที่เลย
เป็น คิดเป็นเอเคอร์
อ๋อเอเคอร์อ๋อเอเคอร์เท่าไหร่
สองไร่
ไม่ใช่เอเคอร์เท่าไหร่
ก็ไม่ ขายเป็น
เป็นพื้นที่เลยแล้วก็พื้นที่นี้เท่านี้ขายเท่านี้
ท่านคงจะวางแผนที่จะซื้อที่ไป ที่วัดอมรวดีในเวลานี้
อยู่ลอนดอนก็ต้องลองดูไม่ได้ใส่รองเท้าเลยโอ้ไอ้ที่รุ่นตั้งแต่เป็นเล็กรู้ ไทยป่า เอาไอ้ท่านเป็นธรรมดาธรรมดา
ใหม่ ต้องเขา เขา
ท่านอาจารย์สุเมโธท่านก็พอพูดภาษาไทยได้บ้าง
อยู่ที่ไหนก็ในวัน เสาร์วันอาทิตย์มีสถิตอยู่ ก็อธิบายอย่างนี้ครับชาวอังกฤษจะเป็นประโยชน์
สรุปความว่าถ้าคนเคยถือคริสต์มาก่อนพูดกับคริสต์ทุกเรื่อง อันนี้เรื่องจริง ต้องรู้ลีลามาก่อน รู้เรื่องเขามาก่อนไปกินเรื่องนั้นมาก่อนแล้วมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเข้าใจ รู้เรื่องมันได้ อย่างคนไปชี้โทษนักกินเหล้าถ้าไม่เคยกินเหล้ามาก่อนไม่รู้เรื่องนะ ต้องกินเหล้ามาก่อน ฉันกินมาแล้วจะเลิกเพราะอะไร อย่างพระพุทธเจ้าจะอยู่กับพราหมณ์มาก่อนใช่ไหม เมื่ออธิบายพราหมณ์เข้าใจได้ อย่างท่านเคยอยู่พุทธมาก่อน มาถือพุทธก็มาพูดคริสต์รู้เรื่องไม่แตกต่างกัน
มีป่าไม้กำลังรักษาต้นไม้ก็มีคนมาช่วย นั้น
ก็ดีนะคนอังกฤษนี่รักต้นไม้ครับ
โอ้จริง
ถ้าหลอกพาไม่ขาดต้นไม้ แต่คนไทยเรารักต้นไม้ครับ เห็นว่าว่างป่าไปเลย รักมาก รัก
เรื่องการสอนในทางยุโรปก็สอนไม่ง่ายเท่าไหร่ ถือวัฒนธรรมมาก ก็เคยไปสอนทางฝรั่งเศสเยอรมันก็ สอนได้สอนได้หมดอย่างนี้ มันหนักวัฒนธรรมมันหนักแน่นในใจก็ไม่ยอมปล่อยอะไรอย่างทางนั้น ก็ถือมากเลยที่อังกฤษก็ เป็นคนที่มีวัฒนธรรมดีแต่ก็ปล่อยได้เรื่องการ สอนเรื่อง กราบไหว้พระเรื่อง สวดบาลีก็คนอยากทำ ไม่เคยดูถูกดูหมิ่น ระเบียบหรือ วัฒนธรรม ประเพณีของเรา ทางนั้นดี
คนส่วนใหญ่ของคนอังกฤษเนี่ยฮะ มีแตกต่างกันเรื่องอายุนะครับคนที่มาปฏิบัตินะเป็นคนแก่มากหรือเป็นคนหนุ่มสาวมาก
ทุกอย่าง
ส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวหรือเป็นคน
ส่วนมากก็คนมันเป็นหนุ่มประมาณ20 ถึง 30 30 กว่า
หนุ่มมากกว่าใช่ไหมครับ
30เนี่ยก็มีคนแก่ก็มี คนแก่ถึง88อยู่เลย
ยาวครับ คือผมมาประเทศอังกฤษนะก็สังเกตดูว่าคนอังกฤษมีคนแก่เยอะออกมาเดินตามถนน แต่ว่าตัวใครตัวมันนะจะเห็นว่าคนแก่ก็ไม่มีใครมาดูแลเลย แต่คนแก่เมืองไทยนะฮะถ้าออกไปนอกบ้านนะจะมี คนหนุ่มคนสาวหรือลูกหลานคอยบริการแต่ที่นี่ตัวใครตัวมันนะ
ใช่
ก็ยังไม่เห็น ไอ้เรื่องความกตัญญูรู้คุณของพ่อแม่นะอันนี้เห็นแตกต่างกันชัดเจนนะ
มันขาดอย่างนั้น
ครับ
เห็นแก่ตัวนะ
ครับ
มันก็ถือแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ถือเอา อยากได้ความสุขเฉพาะตัวเองเนี่ย แล้วก็ไม่เคยมีกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อใครเลยนะ
ครับ
ก็เป็นแต่เป็นผลในการทำแบบ วัตถุนิยมแล้วก็ทาง socialism ระเบียบอย่างนั้นมันทำให้เราไม่เคยแต่ความจริงเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่รู้ทางอื่น ถ้ามีทางอื่นอย่างนี้ก็อยากทำอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็เห็นแก่ตัวก็เป็นความทุกข์จริงๆ
ครับ เพราะฉะนั้นพระที่นี่บิณฑบาตเห็นจะยากนะเพราะเขาเห็นว่าท่านก็มีอาการครบ32นะฮะ ยังหนุ่มยังแน่นนะฮะมีกำลังกายแต่ว่าทำไมถึงไม่ทำงานใช่ไหมอันนี้ก็จะคิดของเขาแบบนั้นเลย
อืม
นะ ถ้าเราไม่ชี้แจงให้เขาเข้าใจเขาคงไม่รู้ ก็ถือเข้ามาอย่างหนึ่งก่อนใช่ไหมถ้าถือว่าอย่างนั้นมาก่อน ถ้าเข้าใจว่าการเผื่อแผ่กันเป็นความสุขของเรา มันก็ขึ้นคนบอก ขาตาโรสาตา แต่ทางก็เป็นอย่างผู้บอกถ้าบอกไม่รู้เรื่องของท่านไม่ได้ ใช่ไหมต้องบอกแล้วให้รู้เรื่องไม่เหตุไม่ผล อันนี้มีความเชื่อมากครับแต่คนอื่นยังไม่แน่นะ แต่ประการที่สองอยู่ร่วมกันมาเข้าใจในลีลาต่างๆ ก็ค่อยๆฝึก อย่างพระพุทธเจ้า กว่าจะชนะกบิลพัสไม่รู้นะ หนังสือท่านเก่งมาก ก็มาปรับปรุงกบิลพัสใจเฮ้ย ตอนนั้น ก็เป็นพัส หมายความเหมือนกันไปเข้าบ้านเดิมนะ เขายังมีความนิยมเฉพาะจุดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นลีลาแตกต่างกัน ถ้าจะบอกให้เข้าใจนี่ต้องพูดสมบัติต้องทำให้ดูด้วยใช่ไหม นี่ต้องทำให้ดู ปฏิบัติ ร้านไทย มันหลับเลยไปเสร็จ อันนี้เขาไม่ศึกษาฝรั่ง
ทุกวันเหมือนกันนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ มากเลย
เข้าใจ
ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีข้าวเจ้าเลย
ครับ
แต่เป็นบางครั้งก็โยมก็ถวายข้าวเหนียวด้วย
ต้องใส่
เรื่องอาหารอังกฤษนี่แบบ มันประหลาดเราไม่เคยถวายข้าว
หมดแล้ว
ข้าวเจ้ามาถวาย อาหารพื้นบ้านก็ไม่รู้ ทีนี้คนที่สนใจทางนี้ ส่วนมากเป็นที่เป็นชาวอังกฤษเป็นชาวยุโรปส่วนมากก็ ชอบนิยมแต่ ทานอาหารเจ มังสวิรัติ
แล้วที่เขาก็เจ็บ
มันถวายมังสวิรัติที่จะเร็วมาก
อ๋อดี ขอให้มาด้วย
มาใส่ไปแล้วครับ
อ๋อนี่มันมีมาก่อน
ทีนี้ก็ เปลี่ยน มากเนี่ยสังคมเปลี่ยนไปมากแล้วก็อันนี้ก็เรื่องส่วนมากไม่ถือเป็นศาสนาอะไรถือว่าสำหรับสุขภาพนะ ถือว่าการกิน เนื้อสัตว์ก็ ไม่ดีสำหรับร่างกายอยากจะ เจริญ ให้มีความสุขสบายทางร่างกายด้วย มังสวิรัติบางคนก็ถือก็ สงสารสัตว์ คนอังกฤษสงสารสัตว์มากทีเดียวในที่สงสารสัตว์มากกว่าคนเรา
ถ้าถามทั้งหมดทุกคนพูดรู้เรื่องกันไม่รู้สงสารมาก บางคนเขาสงสารมากนะครับเวลาเขาย้ายที่อยู่ เขาก็ไม่อยากเอาสัตว์ตัวไปอยู่ไกลๆนะเขาก็วางยา
ทุกใจเลย
ฆ่าตายหมด
เขียนแก้ว
ได้ไม่จะลำบากถึงก็ไม่ลำบาก มีคนอังกฤษทำมรดกให้สัตว์ตายแล้วนะ
ตายที่
ไม่กลับมา
ที่นี่สัตว์ที่นี่ยก ก็ตาย ว่า ตายแต่ไม่มีใครตาย
They want to know when the food's coming out, looking for time to against the
เมโทนำ ภิกษุซึ่งอยู่วัด ป่านะครับ ออกมา รับบิณฑบาตจากญาติโยม พุทธบริษัทซึ่งมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ชาวไทยนั้นก็คงจะเดินทางมากับหลวงพ่อนั่นเองนะครับ ส่วนพระที่มาบวชที่วัดนี้ก็มาจากหลายๆประเทศ มีทั้งหมด12ประเทศนะครับ ไม่ทราบว่ามีประเทศอะไรนะครับ ที่มาทราบนะครับ ที่ทราบมาก็มี ขณะนี้ญาติโยม ที่ติดตามหลวงพ่อมาก็ ร่วมกันใส่ บาตรนะครับ กับ ชาวอังกฤษ ซึ่งสนใจพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย พระที่บวชนี่มี ที่รู้ข่าวมาก็มี12ประเทศนะครับ
ขณะนี้หลวงพ่อกำลังจะเดินออกไปดูรอบๆบริเวณ สวนป่านะครับซึ่งมี สมภารคือเจ้าอาวาส สุเมโธจะเป็นผู้นำเดิน ขณะนี้ทุกคนกำลังเข้าไปถ่ายรูปกับ ท่านเจ้าอาวาสและหลวงพ่อณสถานมุมหนึ่งของวัดนี้นะครับวัดป่าธรรมวิเวก
จะหมดทีมนะหมดทีมแล้วมั้ง
ขณะนี้ท่านสุเมโธกำลังนำหลวงพ่อไปด้าน หน้าวัด ซึ่งคงจะถ่ายรูปกันเป็น อนุสรณ์ซึ่งวันที่ 8 นี้ได้มาเดินทางมาเยี่ยมที่วัดแห่งนี้ นะครับซึ่งอยู่ในมหานครลอนดอนประเทศ อังกฤษ นี่เป็นด้านหนึ่งของหน้าวัด ซึ่งมาถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์
ท้ายติดวัดหลวงพ่อให้ถ่ายติดวัด
มีท่าน สุเมโธยืนยิ้ม
ติดวัดเราใช้วายเลย
อยู่ข้างๆหลวงพ่อ ท่านสุเมโธคือด้าน ซ้ายมือของหลวงพ่อนะครับที่ยืนอยู่นั่น
แต่ดอกไม้อย่างนี้ครับเป็น ดอกไม้ที่มาครั้งแรกในฤดูสปริง ฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิ
นี้ท่านสุเมโธกำลังนำหลวงพ่อเดินรอบๆแอเรีย วัดป่าธรรมิเวกนี่นะครับ ซึ่งมีศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเดินตามกันเป็นทิวแถว ซึ่งเป็นสถานที่ที่วังเวงวิเวกเหมาะสำหรับที่เจริญพระกรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง
ขายเองได้
ด้วย
วิวอ่ะ
รอบๆบริเวณของวัดนะครับซึ่งมี สถานที่ สวยงามมากอากาศก็เย็นสบายนะครับซึ่งเหลือ5 องศา อัน วัดป่าธรรมวิเวก
บัวบุกเราเนาะ
ทิวทัศน์รอบๆที่เจริญพระกรรมฐานเหมาะสำหรับอย่างยิ่งนะครับอันนี้เป็นสวนป่านะครับซึ่ง มีผู้ใจบุญได้ถวายไว้ ที่สืบศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่วาย ตายวายไปแล้ว ไม่ใช่หมอ แต่ไม่รู้
ที่เห็นแต่แว่นตานั้นไม่ใช่จริงคิดขาดนะครับเป็นคุณหมอสมศักดิ์ คือพลตำรวจโทสมศักดิ์สุขสงวน เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นจริงคิดขาน
เรียนลมขัน
มีบางท่านไปแอบลักถ่ายนะไปลักถ่ายหลวงพ่ออยู่ข้างบนนู่นนะครับ ซึ่งคิดว่าสถานที่นี้หลวงพ่อท่านบอกว่าต่อไปจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น และจะมีผู้ที่มาบวช สนใจในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกมากมาย เพราะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ ด้วยประการทั้งปวงเพราะว่ามีอาณาเขตกว้างขวาง อากาศเย็นสบายนะครับพร้อมทั้งมีป่าซึ่งยังคงสภาพอยู่อย่างสมบูรณ์ เหมาะที่จะเจริญพระกรรมฐานเป็นที่สุด ก็จะเหนื่อย ส่วนศิษยานุศิษย์นั้นก็คงจะต้องเดินกันไปตาม อย่างเก่า นี่ ตามรายการที่กำหนดไว้ ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีมากที่พวกเราได้มีโอกาสเดินทางมาสถานที่นี้ ซึ่งคิดว่า เหมาะสมอยู่ที่สุดเพราะมีอาณาเขตกว้างขวาง มีความเงียบสงบ เหมาะที่จะ สำหรับเจริญพระกรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งอากาศก็ เย็นชื่นใจนะครับ ซึ่งก็มีศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อท่านอยู่ในประเทศอังกฤษนั้น เดินทางมาร่วมสมทบกับคณะพวกเราที่เดินทางมาจากประเทศไทยจำนวน 42 ท่าน หรือประมาณ 43 ท่านนะครับ ประมาณนั้น รายการ ต่างๆ ซึ่งมีท่าน
นะคะห้างแฮร์รอดนี่เป็นห้างที่ มีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นที่ที่ queen นะคะพวก queen มาช้อปปิ้งกันหลังจากที่ร้านเนี่ยปิดแล้ว
But you can always buy a plastic bag with the Harrods on it, and then you can.
นี่เมื่อ 20 กว่าปีก่อนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อออกมาจากวัดป่าธรรมวิเวก แล้วท่านก็มาชมในเมือง
คือ
มหานครลอนดอน
ทราบราคาค่อนข้างแพง
ซึ่งพวกเราก็ได้
แต่ว่าถ้าเรามาเดินดูเฉยๆมันก็ไม่เราก็ไม่ได้เสียเงินอะไรนะคะหรือไม่งั้นถ้าหากว่า
มาย้อนยุค ได้รำลึกถึงท่าน ซึ่ง บรรยากาศ
มาอังกฤษทั้งทีอาจจะเข้าไปขอซื้อถุงพลาสติกของแฮร์รอดแล้วก็เหมือน
ที่ท่านได้มาเที่ยวนั้น ก็ พวกเราก็ได้
ทำทีเหมือนว่าเราเคยไปซื้อของห้างแฮร์รอดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเยอะๆ
มาย้อนรำลึกนึกถึงท่านก็คงจะได้ ยุติไว้แต่เพียงแค่นี้เราก็จะได้กลับไปสู่เหตุการณ์ที่พวกเราได้เดินทางไปประเทศยุโรปต่อไป
Scottish woman.